Welcome back to the channel สองพันยี่สิบหก สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพามาชมรถที่หลายคนรอคอยกันอยู่กับเจ้า สองพันยี่สิบหก Toyota Corolla Cross รุ่นใหม่ล่าสุดที่เรียกได้ว่าเป็น เอส ยู วี ที่ตอบโจทย์ทั้งความหรูความประหยัด และเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุด จาก Toyota ในตอนนี้บอกเลยว่าโฉมนี้ไม่ได้แค่เปลี่ยนดีไซน์ แต่ยกระดับความพรีเมียมทั้งคันจริงๆ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนตัวรถมา พร้อมรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยวขึ้นมากกว่ารุ่นก่อนไฟหน้าใหม่ เป็นแบบ แอล อี ดี Projector Design เฉียบคม พร้อม Daytime Running Light ทรงเรียวเพิ่มความสปอร์ตและความหรูในเวลาเดียวกันกระจังหน้าถูกปรับให้ใหญ่ขึ้นเล็กน้อยตัดขอบด้วยโครเมียมที่ดูหรูหรากันชนล่างดีไซน์ใหม่ เพิ่มความดุดันแต่ยังคงคาแรคเตอร์ของ Corolla Cross เอาไว้ครบถ้วนด้านข้างเส้นสายตัวถัง มีความโค้งมนแบบพอดีไม่ดูเทอัทล้ออัลลอยลายใหม่ ขนาด สิบแปด นิ้ว ช่วยเสริมลุคพรีเมียมส่วนด้านท้ายก็โดดเด่นด้วยไฟท้ายเลดทรงเรียวยาวยาวพร้อมไฟเบรกดีไซน์ใหม่ที่ดูหรูและมีมิติขึ้นกว่าเดิม เข้ามาดูภายในกันบ้างห้องโดยสารของ Corolla Cross สองพันยี่สิบหก เรียกได้ว่าเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดวัสดุภายในใช้แบบ soft touch แทบทั้งคันให้ความรู้สึกพรีเมียมเหมือนรถยุโรปเบาะนั่งออกแบบใหม่โอบกระชับตัวมากขึ้นเบาะคู่หน้าแบบปรับไฟฟ้าส่วนเบาะหลังสามารถพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของช่องเก็บสัมภาระด้านท้ายกว้างขวางเหมือนเดิม พร้อมฝาท้ายไฟฟ้า พร้อมระบบ kick sensor แค่เตะเท้าใต้กันชนก็เปิดได้สะดวกสุดๆ หน้าจอ Infotainment ใหม่ ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเครื่องเสียงจาก เจ บี แอล ให้เสียงคมชัดรอบทิศเพิ่มบรรยากาศการขับขี่ให้หรูหรามากขึ้น หน้าปัดดิจิทัล เต็มรูปแบบขนาด สิบจุดห้า นิ้ว พร้อมจอแสดงข้อมูลการขับขี่บนกระจก Head Up Display อีก ด้วยระบบปรับอากาศแยกซ้ายขวา และช่องแอร์หลังถูกติดตั้งมาให้ครบครันเหมาะกับการเดินทางของครอบครัวไทย พูดถึงหัวใจหลักของรถรุ่นนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ไฮบริดเจเนอเรชันใหม่ ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังรวมกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบหก แรงม้าระบบเกียร์ อี ซี วี ที ปรับจูนใหม่ ให้ตอบสนองรวดเร็ว และนุ่มนวลกว่าเดิมอัตราเร่งดีขึ้นอย่างชัดเจน แต่ยังคงความประหยัดน้ำมันได้อย่างน่าทึ่งโดยโตโยต้าระบุว่าอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าประหยัดมากสำหรับ เอส ยู วี ขนาดกลาง ช่วงล่างของ Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ถูกปรับเซตใหม่ ใช้ระบบกันสะเทือนหลังแบบอิสระ Multi-Link ทำให้การขับขี่นุ่มนวลและเกาะถนนขึ้นอย่างรู้สึกได้ไม่ว่าจะขับในเมือง หรือเดินทางไกลก็ให้ความมั่นใจมากกว่าเดิมเสียงรบกวนภายนอกก็ลดลงด้วยการเสริมฉนวนกันเสียงในหลายจุด ด้านความปลอดภัยแน่นอนว่า Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุด ถูกติดตั้งมาให้เต็มระบบทั้งระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติระบบควบคุมรถ ให้อยู่ในเลนระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Dynamic Radar Cruise Control รวมถึงระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยานยนต์เรียกได้ว่าขับได้อย่างมั่นใจทุกสถานการณ์ ในส่วนของราคานั้นสำหรับตลาดประเทศไทย คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ล้านบาท ไปจนถึงรุ่นท็อปที่อาจแตะ หนึ่งจุดสาม ล้านบาท ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับที่คุ้มค่ากับสิ่งที่ได้รับทั้งเครื่องยนต์ใหม่ เทคโนโลยี และอุปกรณ์อำนวยความสะดวกที่ครบถ้วน โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบหก Toyota Corolla Cross ถือเป็น เอส ยู วี ที่ถูกยกระดับอย่างแท้จริง ทั้งดีไซน์ความหรูความปลอดภัย และสมรรถนะที่ตอบโจทย์การใช้งานในเมืองไทยได้อย่าง